เฮ้ยนั่นใครมาร้องไห้วะ
เบคช่วยฉันด้วยสิ
นี่
เบคช่วยฉันด้วยสิ
คริส เกตเธอเป็นอะไรมา
คือว่า
ไม่เป็นไรนะ
อามแฟนของฉันน่ะ
ไม่เป็นไร
มันไปรักตาล
ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองเธอมีฉันอยู่ทั้งคนนะ
เบคฉันขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหม
เธอ
ฉันขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหม
เชิญเลยเธอ
ฉันขอเข้าบ้านหน่อยได้ไหมเบคฉันไม่ไหวแล้ว
เรื่องแค่นี้เองเธอ ได้อยู่แล้ว
พาฉันเข้าไปหยุดพูดก่อนพาฉันเข้าไปสิ
หืม นี่
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะเบค
<laughs> นี่เธอมั่ว
คือเราก็เลิกกันไปนานแล้วนะเบรก
นี่มันบ้านของฉัน
ฉันขอเข้าบ้านได้ไหมฉันขอโทษฉันขอโทษคุณได้ไหมเบรก
เธอไม่มีสิทธิ์ งั้นก็ได้เธอต้องระวังด้วยนะ บ้าน
เบรกฉัน
ไม่จะเข้าบ้านวะเธอ
ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันต้อง
งั้นงั้นเชิญเข้าบ้านก่อนเลย
เสร็จ
ฉัน
กู
จะเตรียมเครื่องดื่มก่อนนะ
อืม เอาละ ไหนๆก็ไหนๆละ
ฉันเชิญกาแฟ
ฉันสำรวจบ้านหน่อย
ฉันกำลังเตรียมกาแฟให้นะ
อ่ะใครเปิดเพลงแหละ
ชอบ เอ้า นั่นเธอจะไปไหนน่ะ
แป๊บนึงนะเบรกเดี๋ยวฉันมา อ้าวทำให้ตัวเองแดกอีก
ฉันแสบคอนะช่วงเนี้ย
ฉันขอร้องไห้ข้างบนห้องเธอได้ไหม
ตาเลิกลัก ตามสบายเลย
อามโทรมางอ
อามโทรมา
แกรับนะแกเป็นอามนะ
กดรับ เจอกันที่บาร์หน่อยได้ไหมคืนนี้ฉันมีเรื่องต้องเคลียร์
ได้แต่ฉันจะชวน เบคไปด้วย
ได้เลย
เราสามคน
ว่าไงอามเจอกันนานเลยนะ
อ้าวเบคอ้าวเบคอ้าวเบค เลือกเสียงให้เธอ อ้าวเบคมาได้ไงเนี่ย ฉันชวนแค่เกรซนะ
ฉัน ฉันปวดฉี่อ่า
อามเธอ เรียกฉันมาทำไมเหรอเออคือฉันขอโทษได้ไหม
คุยคนเดียว ไหนอ้าวมันไปไหนแล้ววะ
นั่นไง แกเป็นอาร์มสิ
เรียกมันมาสิ
อาร์มมานี่ เจนสะพัดได้ละอาร์ม มานี่
คริสว่าไง
เบคมานี่ด้วย
งั้นฉันขอตัวก่อนนะเธอคุยกันแล้วกัน
เบคอาร์ม <laughs> มานี่เบคอาร์ม
เอาลูก
มาเคลียร์
ฉันมาละ
ตกลงเธอเป็นอะไรกับน้องฉันอาร์ม
อ้าวเบคไม่เจอกันนานเลยนะ เป็นไงบ้างช่วงนี้
อาร์มฉันถามคุณ
ธุรกิจเธอเป็นไงบ้าง
เบค
เออมันแย่ใช่ไหมล่ะ
อาร์ม
ฉันเข้าใจดีเลยล่ะเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นได้เสมอ
โอเคในเมื่อเป็นอย่างนี้ในเมื่อทุกอย่างมันพังแบบนี้
แหม
ในเมื่อทุกอย่างมันพังป่นปี้
ไม่
ชีวิตความรักของฉัน
ใช่ ไม่ใช่เอาอามไปจากฉัน
ถ้ามีอีกรอบ
ผีเต็มไปหมดเลย
<laughs> ผีเต็มเมือง
วัด
เมืองผีหาซาตาน
วัดดี
เสียงอะไรแว่วๆวะ อามในเมื่อทุกอย่างมันพังและฉันเธอชวนฉันออกมาแล้วเธอไม่คุยกับฉัน
อื ม อ้าวเกสเจอกับ
อืม
โอ้
มึงชวนกูออกมาไอสัตว์แล้วไม่พูดกับกูเหรออีเหี้ยอีแว่นอีแว่น
โอ้ โอ้ โอ้
ไอแว่น
โอ้ย โอ้
หึ อืมกูยังไม่พอไพ่พอใจ
เธอหนักมาก เธอ หนักมากฉันไม่ไหวแล้วฉัน
เบรกที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่นะ
คุณทำอะคุณทำอะไรไปนะเกรซ
ไม่ใช่นะเบรกไม่ใช่แบบนั้น
ไม่อยากจะเชื่อสายตา
เบรกฉันมีอะไรให้คุณไถ่โทษ
โอ้ขอบคุณนะฉันดีใจมาก
เธอยังรักฉันอยู่ไหมเบรก
มันแน่นอนอยู่แล้วเรื่องนั้นน่ะ ฉันน่ะรักเธอสุดใจ
งั้นฉันจะกลับไปหาเธอก็ได้
ใจเลยยายบ้อง
ฉันจะกลับไปหาเธอฉันจะทิ้งอาร์ม ฉันจะเสียสละอาร์มให้น้องฉันแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ฉันยินดีต้อนรับเสม คุณนะ ขอบคุณมาก
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม ได้ไหม เธอ อ่ะฉันมีแฟนใหม่แล้วขอแก้วหนึ่ง
จ้า คุณน่ะโลกหลังความตายเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แต่เมื่อกี้พูดอะไรหรอเสียงเบามากเลย ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
เอ้ยอีนี่ฉันเกลียดเธอ ไปพ้นหน้าฉัน
ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
ได้สิ
<laughs> ดูว่าฉันนะจะกลับไปคบกับเบรกนะ
ฉันก็แล้วแต่เธอเลย
เธอจะพลาดของดี
<laughs>
เมื่อกี้อาร์มพูดอะไรกับเธออะ
เอ้า
อ้าว
เปล่านะ
อาร์มใครให้มานั่งตรงนี้ฉันจะนั่งกับเบรก
ฉันขอนั่งร่วมโต๊ะได้ได้ไหม
ไม่ได้
ขอนั่ง อ้าวทำไมอ่ะ
ตัวจริงเหรอ
เอาเอาภาคสิ
อาร์มพักเป็นอาร์มสิ
เอาภาคตัวเองสิ ถือว่าฉันขอนะพี่
มึงออกไปจากตรงนี้กูบอกกี่ทีแล้วว่าอย่ามานั่งกับกู
เฮ้ยอาพูดจาดีๆหน่อยเด้
แล้วทำไมอาร์มถึงพูดจาแบบนี้ล่ะ
ผู้หญิงน่ะ
กูแดกก่อน
กับผู้หญิงนะแกไม่ควรพูดแบบนั้นนะ
ฟังเบรกเข้าไว้นะอาร์ม
อืม
ฉันน่ะเคยสอนน้องตลอดเวลาพูดอะ
อ่ะ
เอาไปไหน ไปไปไหนอ๋อยืนอยู่
อ๋อยืนยืน
ฉันน่ะเคยสอน
สอง
ตลอด
เบรกคุณ
โอ้ยอย่าพูดจาแบบนี้กับผู้หญิง
ปิดตาก่อน อาร์มคุณจะไปไหน
ไปแล้ว
อาร์มหยุด
เจอกัน
บอกหยุด
ปีหน้า
กูกลับบ้านบ้างจบ
อ้าวพี่กลับมาแล้วเหรอพี่ฟังฉันอธิบายก่อนสิเรื่องอามพี่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
ฉันไม่คุย มันหรอก
อารมณ์ฉันพาไปอ่ะ
กูไม่คุยกูไม่คุย
<chuckles>
กูไม่คุยกับมัน
หัวใจฉันเรียกร้อง
กูไม่คุยกับน้องกูอีกต่อไป
จริง
กูจะปล่อยใจเออ
พี่ ฟังฉันให้ให้จบก่อนพี่ <chuckles>
ยังมีหน้ามาเจอหน้าฉันอีกเหรอตาล
พี่ฉันไปก็ได้ <chuckles> ไปให้อีหนึ่งบ้านจะได้อีเจ็บ ฉันไปดูทีวีก่อนละพี่
หยุด มึงต้องงอกูค่ะ
<chuckles>
<laughs> มึงต้องงอกู
พี่แล้วฉันเมื่อไหร่มันจะคุยวะพี่ <chuckles> ไปไหนคือไอ้นี่ก็เต้นไป
หาทางออกไม่เจอ
ไอ้คนเต้นไอ้คนเต้นก็เต้นไปพี่คือเรื่องเมื่อวานฉันไม่ได้ตั้งใจจริง
พี่ไม่อยากฟังอ่ะตาล
ๆพี่แต่พี่ต้องฟังนะ
พี่ไม่อยากฟังอ่ะตาล
พี่
พี่ไม่อยากฟัง
พี่เอ๋
<laughs> เรียกพี่ทำไม
พี่คือเรื่องเมื่อวานนะฉันใจฉันตั้งใจที่จะบอก
หึ พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
ฉันพูดจากใจฉันจะบอกพี่หลายครั้งแล้วใจฉันมันสั่นมากกล้าบอก
พี่ไม่เชื่ออะไรแกอีกแล้ว แต่พี่ก็รู้เอ้ยแต่แต่ตาลก็รู้นี่
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ เออ
ว่าอาร์มเป็นของพี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วพี่คือฉันรู้
แล้วตาลทำแบบนั้นทำไม
เออฉันไม่ได้ตั้งใจฉันบอกพี่ไปแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอารมณ์มันพาไปเองอะ
ตาลทำแบบนั้น ทำไม ตาลทำแบบนั้นกับ
ฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้
จิตใจของพี่ที่พี่เลี้ยงดูตาลมาตาลไม่เคยเห็นค่ามันเลยเหรอ
พี่ พี่ พี่ฉันเสียใจจริงกับเรื่องนี้
หึ
โอ๊ยพี่ฉันยอมให้พี่ตบตีฉันก็ได้ฉันขอโทษ <laughs>
อ้าว
เก๋มันน้ำลาย
พี่ไม่เชื่ออะไรเธออีกต่อไปอ้าว
ผิดไปแล้ว
<laughs> อุ๊ย
<laughs>
หืมกูหมั่นไส้มึงมานานแล้วมันแอบถ่ายรูปมึงจะหนีกูไปไหนฮะไอ้บุ๊ก
ถ่ายรูป เป็นแล้ววะ
ไปไหนแล้ววะอีบุ๊กนี่อีบุ๊กมึงมาแอบดูกูอาบน้ำหลายรอบแล้วนะ
เยอะอี เยอะอียิ้มยิ้มหนุกนี่ฉันต้องเดิน
หึ
ไม่ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงหนู
มึงแอบดูกูหลายรอบแล้วใช่ไหม
ฉันไม่ได้ตั้งใจหนูคือฉันเนี่ย
อะไรคือการไม่ได้ตั้งใจอ่ะคุกคามนะถ้าทำแบบเนี้ย
คือฉันไม่ไหวคือหนูยั่วยวนฉันมากอ่ะฉันเสียใจ
แล้วเมื่อกี้แอบถ่ายอะไรหนู
คือฉันจะเอาไปเก็บไว้ดูน่ะ
หืมอืมอืมกระบวนท่าจิ้ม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 ทะลวงโลก
อ๋อ เออ
<sighs> ชีวิตของเกสน่าเศร้าจริงๆเลย มีน้องน้องก็ไม่รัก มีใครใครก็ไม่รัก ขนาดพัดลมสายหน้าเลย
<laughs> ฉันเสียใจที่ตบหน้าฉัน มันดูไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ เรื่องใหญ่ ก็ไม่นี่ นี่เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานซะหน่อย พี่ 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 พี่
ใครเรียกฉันเนี่ย
พี่หลับเหรอเนี่ย
เรียกพี่ทำไมอ่ะ เรียกพี่ทำไมอ่ะ
คือฉัน
<laughs> น้องเรียกพี่ทำไมอ่ะ น้องเรียกพี่อ่ะ
คือ
เรียกพี่ทำไมเอ่ย
คือฉันจะมาขอโทษอีกรอบหนึ่งฉันรู้สึกผิดมาก พี่ให้อภัยฉันเถอะนะ
ตาล
พี่ไม่นะ อ้าวเกส ทำไมหน้าคุณยังไม่ล้างอีกล่ะ
เบรกคือ ฉันเหนื่อยมากเลย
ฉัน เหม็น
น้องฉันก็ไม่รักฉัน อาร์มก็ทิ้งฉันไปแล้ว ตอนนี้ฉันเหลือแต่คุณ
ไม่นะไม่ คุณยังมีผมคนนี้เสมอและตลอดมา เสมอมา
อืม
ตลอดเลย
ขอบคุณนะ
ผมรักคุณที่สุดเลย
เบรก
<laughs> ในโลกนี้
ขอบคุณมากนะ ที่คุณคอยเป็น
คุณยังมีผมอยู่เสมอ
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณ
คุณยังมีผมอยู่เสมอนะ ใช่ใช่ผมเป็นกำลังใจของคุณ
<laughs> อืม แต่หน้าคุณตลกจัง ฉันขอเบอร์คุณหน่อยสิ ฉันจะเมมไว้น่ะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสองสาม
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสาม
สามสี่
อืม
อย่าลืมโทรหาผมนะ เออนี่ไงนี่เบอร์คุณเหรอ คุณมากแกผมดีใจมากเลย
อืมใช่แล้วฉันส่งรูป โอลิแฟนไป ไปไหนอีกแล้วล่ะเบรก คุณไม่เคยรอฉันเลย
<laughs>
คุณไม่เคยรอฉันเลย และทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียว <laughs> บนเกาะนี้
คือมัน มันเป็นในชีวิตจริงมันก็เป็นในเกมมันยังเป็นอีกเหรอ
ตึง คุณไม่เคยรออะไรฉันเลย
เกรซอ้าว เกรซคุณอยู่ไหนเกรซผมว่าผมเดินช้าแล้วนะ
คุณทิ้งให้ฉัน ทิ้งฉันอยู่บนโลกกว้างคนเดียว
เกรซ
ใส่ชุดอะไร
แล้วทำไมว่าอยู่กับที่กันนะ ชุดอะไรอ่ะเกรซคุณมาว่ายน้ำตรงนี้สิน้ำอุ่นใช่ย่อยเลยนะ
หายไปไหนแล้วล่ะ เบรกคุณทำอะไรเนี่ย อ้าว
เอาเอากระโดดเหรอ
โอ้ย
โอ้
เบรกคุณอยู่ไหน
เกรซมีจระเข้ปะ เออพี่เกตในในเกมมันมันมีจระเข้นะเอามาใส่ดิมันมันเปลี่ยนสร้างบ้านได้เนี่ย
น่ากลัวนะ
ไปกระโดดกระโดด เกรซคุณดูผม
โอ้เบรกคุณเก่งจังเลย
โอ้
เบรกคุณเก่งมากเลยนะเนี่ย
เกรซผมว่า รู้สึกแปลก
ไม่มีอะไรหรอกนะ
ๆรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่กันแค่สอง
ทำไมล่ะ
ผมรู้สึกถึงสายตา
สายตาอะไร
หลาย
ของฉันหรือเปล่า สายตาของฉันหรือเปล่าที่กำลังมองคุณอยู่เนี่ย ปิดตาบ้า เอาเบรกคุณเข้าไปทำอะไรในนั้นล่ะ
เกรซผมว่า ที่นี่มันน่ากลัวแปลกๆนะ
คุณมีฉันอยู่ข้างกาย เอ๊ะ เสียงอะไร
คุณได้ยินเสียงอะไรไหม เกรซคุณรีบขึ้นเลยโกหกเหรอ
เออ เบรก เออ เบรก เดี๋ยวฉันมานะ
เกรซได้ครับผมจะรอคุณอยู่ที่นี่
คุณรอฉันอยู่ที่นี่แหละ
ได้เลยเกรซ
งั้นเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะ เบรก ดูแลตัวเองดีๆล่ะเฮ้ยอีแค่ตัวอะไรน่ะ
ว่ายน้ำ
ไป
เป็นแก้เครียดเออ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 โจะโจะโจะ
ใครเปิดทีวีแล้วไม่ปิดเนี่ย ฉันต้องปิดซะหน่อยละ เพลงนี้ก็ไม่ปิด เฮ้ย น่าอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อามเรียกฉันมาทำไม
นี่เธอเธอ
เธอทำอย่างนั้นกับฉันแล้วยังจะมาด่าฉันอีกเหรอบ้านสวยดีนี่จุดไฟเผาแม่งเลย
นี่
<laughs> จะคุยอะไร ว่ามา
วันนั้นน่ะผมไปบ้านคุณน่ะผมตั้งใจที่จะเซอร์ไพรส์คุณแต่คุณกลับมองว่า
จริงเหรอ
ผมคบชู้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วจะทำแบบนั้นกับคุณ
โอ
และน้อง้คุณ ผมจริงใจกับคุณมากแต่คุณกลับ
อามฉันขอโทษนะเนี่ย อาม
กลับทำแบบนี้กับผมงั้นเหรอ
จะพูดเสร็จไหม อืมฉันขอโทษที่ฉันเข้าใจคุณผิด
ผิดหวังในตัวคุณมากคุณกลับไปคบกับเบกจุ๊บหน่อย
ไป <laughs>
แย่
คือฉันยังไม่ได้คบกับเบกหรอกฉันแค่ลองใจคุณอาม
คุณหมายความว่ายังไงที่คุณพูดแบบนั้น
ฉันแค่ลองใจคุณน่ะ
ขึ้นมาเคลียร์กับผมบนห้องที
<laughs> ได้เลยอาม คุณจะพาฉันไปไหนเนี่ยอาม
ผม
คุณหยิบ iPad ไปไหน
เช็ค เฟซแป๊บ
คุณให้ฉันมาซ่อมคอมเหรอ
ว่าคุณขึ้น status ใคร
อามฉันว่าอย่างนี้มันไม่
ฉันไม่ได้ตั้ง
สนุกแล้วถ้างั้นน่ะ
ใจ
ถ้างั้นน่ะอาม อามอาม
คุณเรียกผมเหรอ
อาม
คุณเรียกผมเหรอ
ก็ถ้า คุณไม่คิดอะไร กับน้องฉันฉันดีใจตัวสั่นเลย
ผมพร้อมที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็น
จริงนะ
ว่าผมจริงใจกับคุณ
ฉันก็พร้อมที่จะจริงใจกับคุณ อาม อาม อามหันหลังสิ อามหันหลัง อาม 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 อาม
เฟดเฟด
เฟดเฟดเฟด
โอ้ย ทำไมรู้สึกเจ็บตูด
ไอ้
โอ้ยเจ็บตูด
อามทำไม คุณแต่งหน้าเต็มมากกว่าฉันอีกล่ะ
ทำไมมันแปลกๆจัง ผมรู้สึกเจ็บก้น อย่างบอกไม่ถูก
คุณชอบไหมล่ะ คุณชอบไหมล่ะฉันถามคุณก็ไม่ตอบ
ผมเจ็บมากแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับ
อืม คุณยังไม่ได้ล้างมือเลยนี่ ฉันก็ยัง กลิ่นเป็นไงบ้าง
อืมหอมใช่ย่อย
ฉันไม่ได้แปรงฟันด้วยแหละ
โอ้ยโอ้ยหอม
อืม ขอบคุณนะที่เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม อุ้ย
<laughs> เพิ่งเสร็จไป
คุณพร้อมที่จะมีเซ็กกับผมไหม
ฉันพร้อมแล้วอาร์ม ฉันรักคุณมาก ฉันรักคุณที่สุดในโลกเลยนะ
แต่ว่าปากคุณซิดไปหน่อยนะ
<laughs> แล้วไง
เอาลิปจากผมไปไหม
คุณก็จูบปากฉันสิ
ว้ายเกรซหาคุณช่างเนียน
อาร์ม
<laughs> พี่เคคุณเอาลิปไปจากปากผมได้เลย
อาร์ม ปากคุณช่างนุ่มเหลือเกินนะ
ผมพร้อมจะให้คุณ
ไอ้นั่นมันทำอะไรวะ กระจกใสจัง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ
นี่คุณเผลอหลับแล้วเหรอ
ออม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะ ออมขอบคุณนะ
คุณหลับงั้นเหรอ
อ๋อใช่ไหม <laughs> หลับอ๋อหลับอ๋ออุ๊ย
ว้ายไปช่วยขยับขาอีกนิดนึงได้ไหม
อาร์มไม่ได้ อาร์ม ไม่ได้
ผมเข้าไปแล้วคุณรู้สึกไหม
อาร์ม ไม่อ่ะ
ผมรู้สึก
<laughs> อาร์ม อาร์ม
หรือว่าผมเข้าผิดรู
และพวกเขาก็ได้เสพสุข กันอย่างมีความสุข จนกระทั่งเวลา อุ๊ย กูมานั่งนี่แล้วเหรอ
ทำไมมันเร็วจังล่ะจะก็ได้เวลาผ่านไป
จนเวลาผ่านไป
อ๋อ
ฉันต้องกลับบ้านก่อนนะตาล เอ้ย
อ้าว
เอา
โอเค
ฉันต้องมีลูกให้ได้
เสียงอามได้
ฉันต้องมีลูกกับคุณให้ได้ ฉันจะรักลูกคนนี้อย่างสุดหัวใจ
ไว้เจอกันเกรซพี่กลับมาแล้วเหรอ
อืม พี่เหนื่อยมากเลย
ฉันเตรียมข้าวมาให้พี่
ไหนเอ่ย แกอยู่ไหนเอ่ย
พี่ลองมากินฝีมือฉัน
เดี๋ยวพี่ก็ขึ้นไปนะตาล
พี่ดูถ้าถ้าเดินพี่ดูแปลกๆไปนะ
พี่มีเรื่องสำคัญจะบอกตาล โซฟาอยู่ไหนเอ่ย
ได้เลยพี่
น้องตาลพี่มีเรื่องอะไรจะบอกเด้อ ลงมาเด้อ
ได้เลยพี่ฟังอยู่แล้วพี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ปวด หยุด เปิดโปร
พี่ไปไหนแล้วเรียกฉันมาทำไม
สักครู่สักครู่
ไปเอาฉัน
ห้าสี่สามสอง
ไป พี่คือฉันถ้าพี่ไม่พูดไม่มีอะไรจะพูด
คือตาลหยุด
ไป
ฟังพี่ก่อนได้ไหมตาล
ได้พี่
ตาลยังไม่หายโกรธแล้วเหรอเนี่ย
ฉันหายโกรธแกนั้น
ทำไมตาลถึงทำแบบนี้ล่ะ โอ้ย
อะไรก็รูปไหล
ชีวิตแม่งโคตรเศร้าเลย ชีวิตโคตรเศร้าจริง มีน้องก็ไม่สน มีแฟนก็ไม่รัก แฟนเก่าก็มาทัก
<laughs> เอาอีกเอาอีก
ตาลพี่มีเรื่องสำคัญจะบอก
พี่พูดมาเลยไม่ต้องเกิน
คือเรื่องของ
ไม่ต้องเขิน
<laughs> คือระหว่างอาร์มกับตาลน่ะ คือเป็นเรื่องสะใภ้ที่
เออพี่วันนั้นนะฉันน่ะไปตลาดใช่ไหมแล้วฉันก็เจอเบคกับแฟนเก่าพี่อะเขามาทักฉัน
เขาทักว่าอะไรเหรอ
อืมพี่อยากรู้กันเหรอ
อืม
เขาน่ะทักฉันว่าพี่น่ะสวยขึ้นกว่าเก่าเลยนะ <laughs> เหมือนตอนที่คบกันอะ
เหรอ
<laughs> ฉันได้ข่าวกากเลย
เดี๋ยวก่อนสิ แล้วเรื่องเธอกับอาร์มล่ะ
เออ เออพี่ไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะไม่มีอะไรแค่กันเฉยๆ
ตกลง
พี่สบายใจได้เลย
งั้น พี่มีเรื่องจะบอกเธอ
เออแล้ววันนั้นน่ะที่พี่ไปข้างนอกอ่ะ ฉันน่ะอยู่บ้านคนเดียวฉัน
อืม
ฉันนะคะกับข้าวแต่พี่ไม่ยอมกลับมากินฉันได้กินหมด
ฉันพี่ขอโทษละกัน แต่ว่าเรื่องนั้นนะระหว่างอาร์มกับเธออะเรื่องนั้น
ใช่ใช่ อืมว่ากระโปรงฉันน่ะเพิ่งเย็บใหม่นะ กว่ามันขาดแต่ฉันน่ะเย็บมันด้วยมือเนี่ย
อืม กระโปรงเธอก็สวยอยู่แล้วล่ะน้องฉัน
ฉันไม่มีจักรใช่ไหมฉัน <laughs>
แต่ว่าพี่มีเรื่องสำคัญจะบอกเธอ
ฉัน
ก็คือว่าพี่น่ะ
ใจไม่ดีเลยอ่ะ ฉันเป็นไข้อ่ะเมื่อคืน ไม่หลับเลยฉัน ตัวร้อนเลยแต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันเลยต้องนอนแล้ว
ตาล ตาลตาลตาล ตาล
ฉันเลยต้องนอนอยู่บนเตียงเฉยๆแล้วฉันก็ฝันนู่นนั่นไปหมดเลย
ตาลตาลฟังพี่
<laughs> ตั้งแต่พี่
ตาลฟังพี่ค่ะ น้องตาล
พี่เกต
น้องตาลฟัง
เออฉันฟังอยู่จ้ะพี่
พี่ ว่าพี่จะพูดอะไรกับคุณ อุ๊ย นี่ตัวตาล หยุดค่ะหยุด ตาล ตาลอย่า ตาลอย่าทำพี่